เฮ้ยวันนี้อากาศดีนะ เฮ้ยเธออยากไปที่ไหนป่ะ เหนื่อยไหมหรือเป็นยังไงอยากรู้ได้เปล่า
ไม่มีไม่มีสัญญาณตอบรับ
ตรงนี้ก็ไม่บอกงั้นนี่ก็ไม่ตอบฉันก็คิดไม่ออก oh no เธอมีคำตอบหรือว่าฉันต้องบอก
ได้แค่ถามไป
เธอตอบมาแค่อืมอืมบรรยากาศก็อืมครึมคงถึงเราต้องสวย
ใครก็ได้ช่วยด้วย Help me please ก็ได้ช่วยด้วย Help me please เปลี่ยนตัวเองเท่าไรแต่สถานะก็เหมือนเดิม
เธอบอกเธอเขาไม่มีใจเธอก็คงอยู่ไม่ไหวไม่เป็นไรมองแต่ฉันแล้วฟังก็ไม่พูดไปว่ารักเธอมากแค่ไหนแค่เอาไว้เธอไม่เคยรู้ก็แค่อาจรักอย่างน้อยเธอจะยังได้อยู่ เห็นเธอเป็นแบบนี้แล้วเหมือนเห็นตัวเอง แต่ต่างกันที่ว่าฉันเป็นคนอดทนเก่งอยากให้เธอนั้นสบายใจที่ฉันเองไม่เป็นไรเธอ แค่แค่คอยดูแลเขาฉันผ่านมาแล้วเชื่อเธอฉันรู้อาจรักไม่ทำให้ใครต้องตายอยู่แล้วไม่ตายแต่ทำไมไม่เธอคงอยู่ไม่ไหวไม่พร้อมจะแลกอะไรกับการไม่มีเธอ อาจรักไม่ทำให้ใคร ต้องตาย อยู่แล้ว
เข้าเลยไหม เข้าเลยไหม LYKN สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียงแถวเลยลูก
โอ้ย
ไหนมา
เก่งขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ
มาขนาดนี้เอาทักทายแฟนคลับหน่อยฮะเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวสักนิดสักหน่อย
ครับผม
วิลาจิโน
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
และแน่นอนนะฮะน้องๆ LYKN นะฮะเป็นหนึ่งในผลผลิตจาก GMMTV นะฮะและชายคนนี้แหละครับที่เป็นคนทำให้ผลผลิตเหล่านี้เกิดขึ้นขอเสียงปรบมือให้กับคุณถาสถาพรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท
ค่ะ
GMMTV จำกัดครับ
ค่ะเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าเก่งขึ้นโตขึ้นสุดยอดเลยค่ะ
ครับเราก็ต้องบอกว่าภูมิใจในทุกๆพัฒนาการของน้องๆ LYKN ทั้งห้าคนนี้นะครับ
ค่ะ
ฮะ
ซิงเกิลเมื่อกี้เป็นซิงเกิลที่สามนะครับจริงๆมีสองซิงเกิลต่อกันนะครับซิงเกิลที่สองแล้วก็สาม
อ๋อ ครับ
นะครับซิงเกิลที่สามเนี่ยเป็นซิงเกิลเพลงช้าแอบรักไม่ทำให้ใครตายนะครับเป็นซิงเกิลที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อโชว์ศักยภาพการร้องของน้องๆนะครับหลังจากที่เราเห็นความสามารถทางการเต้นไปแล้ว
อ่า ฮะ ฮะ
ค่ะ
นะครับต้องบอกว่า
เพราะว่าอะไร
เอากรี๊ดส่งหน่อยกรี๊ดส่งหน่อย สวัสดีครับ
นี่เมื่อกี้พอบอกว่าให้ทักทายแฟนคลับแฟนคลับทักทายเขาก่อนเลยนะ
เอ่อก็คือที่พี่ถาต้องอยู่ต่อเพราะว่า GMMTV เนี่ยไม่ได้มีแค่บอยกรุ๊ปเท่านั้น
ใช่
ที่แบบเป็นจุดใหญ่ใจความเลยนะคือซีรีส์นะฮ
ซีรีส์
ได้ครับ
ะ
เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์ที่พร้อมจะมอบ
วันนี้เตรียมซีรีส์มาให้ดูสองเรื่องพร้อมกับดารานำด้วย
อุ้ยอุ้ย
ลองไปดูกันก่อนไหมครับ
อุ้ย อุ้ยอยากดูเลยฮะอยากดูแล้วถ้าพร้อมแล้วไปพบเสียงมาเสียงมา
โอ้โหพี่ถาค่ะเดี๋ยวนะก่อนที่ก่อนที่จะคุยกับพี่ถานะอยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักกับเสียงกรี๊ดดังๆที่ไม่มีเสียงเพลงรบกวนเอากรี๊ดให้ดังๆหน่อยแล้ว
เป็นเรียกได้ว่าซีรีส์ที่สองเรื่องนี้โอ้โหพี่หวานตัดขาเลยเหมือนกันนะฮะ
พี่คิดได้ยังไงพี่คิดได้ยังไงกันคือถ้าเกิด
ก็คือ เอาเรื่องเรื่องแรกก่อนเลยเรื่องแรกก่อนเลย
Last Twilight ก่อน
Last Twilight ครับพี่ถา
รักทไวไลท์ภาพนายไม่เคยลืมนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์วายคุณภาพ
ค่ะ
ของเรานะครับซึ่งอาจจะเป็นซีรีส์เรื่องที่สองของจิมมี่กับซีที่เล่นคู่
ฮะ
ค่ะ
กันนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็พลิกบทบาท character และก็ท้าทายเขาสองคนค่อนข้างมาก
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งเราก็จะบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้นอกจากได้ความฟินแล้วก็น่าจะมีมุมคิดอะไรดีๆให้กับคนดูไปด้วย
ค่ะ
ผมชอบนี่มากครับความเก๋ของการที่ตัวเอกของเราเนี่ยคือตากันจะบอดใช่ไหมฮะแล้วเขามองไม่ชัดใช่ไหม
นะครับ
ใช่ครับ
แล้วระยะที่มันชัดระยะแค่ไหนฮะ
ก็แค่คืบอะครับแค่คืบแบบแค่คืบใช่
ไหนลองทำให้ดูหน่อย แค่คืบไหนคืบไหนฮะคืบไหนฮะ
คืบนี้ครับ
โอ้โห พี่ลองพี่ลองถอดลองถอดแว่นดูได้ครับ
ตาย ยังไงฮะ
ประมาณนี้เลยครับ
โอ้พี่
น่ากลัวมากน่ากลัวเหมือน
พี่คู่ พี่พี่พี่เล่นหนังโรแมนติกได้พี่ก็ออกแนวสยองขวัญนะฮะ
อันนี้เหมือนญาติผู้ใหญ่โมโหที่กลับบ้านดึกอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คนเลว
ไม่แต่ว่าจริงๆอะอยากรู้ไงว่าคิดได้ยังไงอะคือเวลาที่แบบพอมันมี
เออ
moment แบบนี้ปุ๊บอะด้วยสถานการณ์มันพาไป พี่ไม่ให้บอดร้อยเปอร์เซ็นต์ไงแต่พี่ให้เห็นลางๆแล้วเห็นได้ระยะแค่เนี้ยโอ้โห
อืม
น้องๆเล่นเป็นไงบ้างคะ
เฮ้ย ฟินฟินยากไหมกับการเล่นแบบว่ามองไม่ชัดนะ
เอ่อช่วงแรกปรับตัวพอสมควรครับ
อ่า
แต่ว่าเหมือนพอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันติด character ออกมาเราเราไม่ได้มองหน้าคนแล้วแต่เราแบบมอง
อ่า
เหมือนเบอร์เบอร์
เบลอไปแล้ว เพราะมันมีอยู่ช่วงหนึ่งผมแบบมองมองคนแต่ว่าก็ฟังอยู่ แต่ว่าเขาก็บอกเฮ้ยฟังอยู่หรือเปล่าผม
มันต้องใช้หูมากกว่าตาใช่ไหมคะ
อ่าใช่เป็นเป็นหูในการนำครับผม
โอ้อะ
ใช่
มาที่อีกเรื่องหนึ่งดีกว่าครับผมชอบมากเลยเรื่องนี้นะฮะ Faceless Love คือเป็นโรคตาบอดใบหน้าเหรอครับพี่ถา
ใช่ครับ
มันมีจริงๆเหรอคะ
มีชื่อภาษาอังกฤษครับ ชื่ออะไรนะดิว
ชื่อโรค prosopagnosia ครับก็จะเป็นโรคตาบอดใบหน้านี่แหละก็คือมันก็จะมีอาการที่แบบว่าเราไม่สามารถแยกแยะเอ่อสีหน้าอารมณ์ของคนรอบตัวได้ หรือว่าเราอาจจะจดจำใบหน้าได้แค่คนรอบตัวที่สนิท
ครับ
แล้วก็จนไปกระทั่งไปจนถึงขั้นที่แบบว่าเราจำหน้าตัวเองไม่ได้
อ๋อแล้วในเรื่องเห็นบอกว่าหนุ่มสองคนจะต้องมาแย่งสาวคนเดียวกัน
ต้องแยกกัน น่าเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไหนไหน สุดท้ายเขาเลือกใครเขาเลือกใคร
spoil ไหม
อะไร
เอาไหม
เขาพูดไปก็ spoil
ใครใครเลือกใครเลย
เออ
นางเอกเลือกใครนางเอกเลือกใครใครเลือกใครไม่เรื่องป่ะ
อ๋อนั่น
ขาย
ไม่เรื่อง
ขายเลือกขาย
ใคร
เขาเขาเลือกผมนะฮะ
อ้าว
เอา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอางี้ถามถามแฟนๆดีกว่าไหนใครเลือกลุกบ้าง
เออ
ใครเลือกดิวบ้าง โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เรียกได้ว่าขิงกันแน่นอน
ใช่ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าความสนุกอย่างนี้พี่ถาคะอยากจะฝากอะไรกับผู้สนับสนุนใจดีหลายๆท่านไหมคะ
ครับ ก็จะบอกว่าเราพยายามแสวงหาความแปลกใหม่ให้กับซีรีส์ของเราในทุกๆปีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพื่อจะทำให้มันมีความแบบมีความแปลกใหม่ด้วย แล้วก็มีอะไรที่ทำให้คนดูคาดไม่ถึงอยู่ตลอดเวลา
ครับเห็นบอกว่านอกจากสองเรื่องนี้แล้ว
นะครับ นะครับ แต่ว่าอยากจะเอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่เราสร้างมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นที่ดังนะครับ
ฮะ
แล้วก็
ใจเย็นใจเย็นโอ้โหคิดว่า อย่างนี้เลย
แล้วก็แล้วก็นำแสดงโดยเตตะวันและก็ดิวฐิติภูมิ
เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ทุกคนรอคอยกันเลยล่ะนะฮะ
ใช่ครับ ก็ชื่อเรื่อง
ค่ะ
Cherry Magic สามสิบอย่างสิงนะครับ
อ่
อ่า
ซึ่งเมื่อวานนี้เพิ่งปล่อย
า
trailer
ค่ะ
อย่างเป็นทางการไปเมื่อวานนี้
สามสิบยังซิงเหรอ
ใช่ครับ ภายในเวลาไม่อ่ายี่สิบกว่าชั่วโมงทำยอดวิวรวมกันทุกแพลตฟอร์ม ห้า ล้านกว่า
จริง
ว้า
จริงเข้าไปดูแล้วคือคนแบบรอคอยไงอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้เห็น
อ่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างของซีรีส์เรื่องนี้นะฮะต้องขอขอบคุณพิธาและน้องๆทีมนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอฝากช่องจี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ไว้ด้วยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอา ถ้าพร้อมแล้วนะฮะไปดูตัวอย่างจากซีรีส์ Cherry Magic สามสิบกันครับ
ทั้งที่จะทำเป็นไม่ให้ความหวัง แต่มันก็ถึงตรงนี้จนได้
ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบที่จะจูบกับรันหรอกนะ รู้ตัวใช่ไหมว่าหมายความว่าไง
จริงแค่มีเธอ everything is magic.